บรรดาผู้ที่ดีรอบคอบในทางของเขาก็เป็นสุข คือผู้ที่ดำเนินตามพระธรรมของพระเจ้า ภารกิจมานาประจำวันเต็มใจเสนอ มานาประจำวัน เรื่องราวที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เข้มแข็งและเติบโตขึ้นในทางแห่งองค์พระเยซูคริสต์
สวัสดีครับคุณฟังขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของมานาประจำวันนะครับสร้างสรรค์และผลิตรายการโดยภารกิจมานาประจำวันและผมสันทัศน์รับหน้าที่ดำเนินรายการ มานาประจำวันนี้พบกันประจำวันที่สามสิบเดือนธันวาคมในหัวข้อเรื่อง ความสำเร็จที่แท้จริง และพระวจนะของพระเจ้าที่จะนำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกันในวันนี้ก็ปรากฏอยู่ใน พระธรรมอพยพบทที่สามสิบสี่ ข้อที่หนึ่งถึงข้อที่เจ็ดนะครับ พระธรรมอพยพบทที่สามสิบสี่ ข้อที่หนึ่งถึงข้อที่เจ็ด ก็ได้ปรากฏเรื่องราวแล้วก็เนื้อหาทั้งหมดดังต่อไปนี้ว่า พระเจ้าตรัสกับโมเสสว่า จงสกัดศิลาอีกสองแผ่นเหมือนเดิม แล้วเราจะจารึกคำเหมือนในแผ่นเก่า ที่เจ้าทำแตกนั้นให้ จงเตรียมให้พร้อมเวลาเช้า แล้วจงขึ้นมาบนภูเขาซีนายแต่เช้า จงคอยเฝ้าเราบนยอดภูเขานั้น อย่าให้ผู้ใดขึ้นมาด้วย และอย่าให้มีผู้ใดมาอยู่ที่ภูเขา อย่าให้ฝูงแพะแกะฝูงโคกินหญ้าอยู่หน้าภูเขานี้เลย ฝ่ายโมเสสจึงสกัดศิลาสองแผ่นเหมือนสองแผ่นแรก แล้วท่านก็ตื่นแต่เช้าขึ้นไปบนภูเขาซีนายตามรับสั่งของพระเจ้า ถือศิลาไปสองแผ่น ฝ่ายพระเจ้าเสด็จลงมาในเมฆและโมเสสยืนอยู่กับพระองค์ที่นั่น และออกพระนามพระเจ้า พระเจ้าเสด็จผ่านไปข้างหน้าท่านตรัสว่า พระเยโฮวาพระเยโฮวาพระเจ้าผู้ทรงพระกรุณา ทรงกอบด้วยพระคุณ ทรงกลิ้วช้าและบริบูรณ์ด้วยความรักมั่นคง และความสัตย์จริง ผู้ทรงสำแดงความรักมั่นคงต่อมนุษย์กระทั่งพันชั่วอายุ ผู้ทรงโปรดยกโทษการล่วงละเมิดการทรยศ และบาปของเขาเสีย แต่จะทรงถือว่าไม่มีโทษก็หามิได้ และให้โทษบิดาตกทอดไปถึงลูกหลานสามชั่วสี่อายุคน คุณผู้ฟังครับ แขกที่มาให้สัมภาษณ์ตอบคำถามของผมอย่างสุภาพนะครับ แต่ผมรู้สึกเหมือนมีบางอย่างซ่อนอยู่ภายใต้การพูดคุยของเรา คำพูดเปรยๆทำให้ผมเข้าใจและผมก็กล่าวว่า คุณเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนเป็นพันๆคุณผู้ฟังครับเขาพึมพำและก็กล่าวว่า ไม่ใช่เป็นพันๆแต่เป็นล้านๆเขามีความรู้สึกราวกับเวทนาในความไม่รู้ของผมคุณผู้ฟังครับเขาสาธยายถึงคุณวุฒิทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งต่างๆที่เขาได้รับ หรือว่าสิ่งที่เขาทำสำเร็จ นะครับนิตยสารที่เคยลงปกนะครับช่างเป็นช่วงเวลาที่กระอักกระอ่วนใจเลยทีเดียว ตั้งแต่นั้นมานะครับผมมักประหลาดใจกับวิธีการที่พระเจ้าเปิดเผยพระองค์เองต่อโมเสสบนภูเขาซีนาย พระองค์เป็นผู้สร้างจักรวาลและผู้พิพากษามนุษยชาติ แต่พระองค์ไม่ทรงอ้างตำแหน่ง นี่คือองค์พระผู้สร้างกาแล็กซี่จำนวนนับแสนล้านกาแล็กซี่ แต่ก็ไม่ทรงอ้างถึงเช่นนั้น นะครับพระองค์กลับตรัสว่าทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงพระกรุณาทรงกอบด้วยพระคุณทรงกลิ้วช้าและบริบูรณ์ด้วยความรักมั่นคงและความสัตย์จริง นะครับเมื่อพระองค์เปิดเผยว่าทรงเป็นใครนั้นพระองค์ไม่ได้ตรัสถึงตำแหน่งหรือว่าผลงาน แต่เป็นพระลักษณะของพระองค์ คุณผู้ฟังครับ นี่เป็นความล้ำลึกสำหรับเราที่ถูกสร้างตามพระฉายาของพระเจ้าและถูกเรียกให้ทำตามพระองค์ นะครับผลงานเป็นสิ่งที่ดีตำแหน่งก็มีประโยชน์แต่สิ่งสำคัญจริงๆคือเรามีใจกรุณากอบด้วยพระคุณและมีความรักมากแค่ไหน นะครับเราเองก็อาจวัดความสำคัญของเราที่ผลงานความสำเร็จ นะครับผมก็เคยเป็นเช่นนั้นนะครับแต่พระเจ้าทรงเป็นแบบอย่างให้เห็นว่าความสำเร็จที่แท้จริงคืออะไรไม่ใช่สิ่งที่เขียนบนนามบัตรหรือประวัติการทำงาน แต่คือการที่เราเป็นเหมือนพระองค์มากเพียงใด คุณผู้ฟังครับขอให้คุณได้ใช้เวลาคิดใคร่ครวญดูว่า คุณมีแนวโน้มที่จะวัดความสำคัญของตัวเองตามผลงานมากเพียงใด นะครับและพระลักษณะด้านใดของพระเจ้าที่คุณควรมีในวันนี้ และมาถึงในช่วงสุดท้ายของมานาประจำวันช่วงเวลาที่เราจะร่วมใจกันอธิษฐานนะครับ ข้าแต่พระเจ้า ข้าแต่พระเจ้า ขอองค์พระวิญญาณทรงนำให้ข้าพระองค์มีใจกรุณา กอบด้วยพระคุณ ความอดทนและมีความรัก คุณผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังมานาประจำวันอยู่ในขณะนี้นะครับ ถ้าคุณผู้ฟังท่านใดมีข้อสงสัยหรือมีคำถามเพิ่มเติมนะครับหรือสนใจจะสมัครเข้าร่วมเป็นสมาชิก กับภารกิจมานาประจำวันเพื่อติดต่อขอรับหนังสือเฝ้าเดี่ยว มานาประจำวันก็สามารถติดต่อขอสมัครได้ไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับติดต่อผ่านช่องทางดังนี้จดหมายหรือไปรษณียบัตรจาหน้าซองส่งถึงภารกิจมานาประจำวันตู้ปนสามสิบห้าปนฝหัวหมากกรุงเทพ หนึ่งศูนย์สองสี่สาม โทรศัพท์สอบถามเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขศูนย์ สอง เจ็ด หนึ่ง แปด ห้า หนึ่ง หก หก ถึง เจ็ด และสามารถเข้าไปผ่านเว็บไซต์ของเรานะครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทย โอ ดี บี ดอท โอ อาร์ จี และทั้งหมดนี้คือมานาประจำวันสร้างสรรค์และผลิตรายการโดยภารกิจมานาประจำวันและผมสันทัดพร้อมทีมงานทิวกัดลาไปก่อน พบกันใหม่ในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรสวัสดีครับ
เทียบพระเจ้าในฟ้าสวรรค์ มนุษย์เป็นผู้ใด ที่พระองค์ต้องสนใจตัวข้า แต่พระองค์ไม่เคยทอดทิ้ง และทรงอยู่ไม่ไกล ข้าไม่มีผู้ใดนอกจากพระองค์ เมื่อข้าต้องเดินในทางมืดมิด พระองค์สถิตและนำชีวิตให้ผ่านไป ไม่ใช่ความดีที่ข้าเคยทำแต่เป็นความงามในรักพระองค์ ที่ทรงให้ข้าเข้ามาในทางพระองค์ ไม่ใช่ความดีที่ข้าต้องทำแต่ข้าจะดำเนินตามพระองค์ ผู้ทรงเป็นความสมบูรณ์ของตัวข้า เปลี่ยนแผ่นดินที่เคยแห้งแล้ง พระองค์เทฝนพรำทำให้ใจได้พบความชุ่มฉ่ำ จากเวลาที่เคยขัดสน พระองค์เติมหัวใจ ข้าไม่มีผู้ใดนอกจากพระองค์ เมื่อข้าต้องเดินในทางมืดมิดพระองค์สถิตและนำชีวิตให้ผ่านไป ไม่ใช่ความดีที่ข้าเคยทำแต่เป็นความงามในรักพระองค์ ที่ทรงให้ข้าเข้ามาในทางพระองค์ ไม่ใช่ความดีที่ข้าต้องทำแต่ข้าจะดำเนินตามพระองค์ ผู้ทรงเป็นความสมบูรณ์ของตัวข้า เมื่อข้าต้องเดินในทางมืดมิดพระองค์สถิตและนำชีวิตให้ผ่านไป ไม่ใช่ความดีที่ข้าเคยทำแต่เป็นความงามในรักพระองค์ ที่ทรงให้ข้าเข้ามาในทางพระองค์ ไม่ใช่ความดีที่ข้าต้องทำแต่ข้าจะดำเนินตามพระองค์ ผู้ทรงเป็นความสมบูรณ์ของตัวข้า ที่ทรงให้ข้าเข้ามาในทางพระองค์ ไม่ใช่ความดีที่ข้าต้องทำแต่ข้าจะยำเกรงในพระองค์ ผู้ทรงเป็นความสมบูรณ์ของตัวข้า ให้พระองค์พอพระทัย ในตัวข้า